เอยโยสวัสดีที่แฟนเพจของท่านกันด้วยวันนี้กับผมเอเชียจากช่องสุดแสนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map Buff Demon Thailand map ของผมเอง เริ่มมามันจะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เริ่มมากด play เออ ว้าวตัวอย่างเท่ อ่า แล้วที่ท่านผู้ชมเห็นเสื้อเท่ๆอย่างนี้ เสื้อผมเอง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วย มีอยู่สองตัวนะครับ สีฟ้ากับสีแดง โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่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  อย่ามา โอ้โห มันมีบั๊กอยู่อย่างนึงนะครับผม มันมีบั๊กแบบนี้ไงเลย แล้วเดี๋ยวมันจะนั่ง ใช่แล้ว นายนั่งเลย โอเคดีมาก ตัวอะไรอ่ะ เออสวัสดี เฮ้ย มาดิ ชิบ ชิบ มาดิ มาดิ มา มาดิ มาดิ นายมา โอเค นายมานั่งเลยมา ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มาดิ มาดิ มานั่งนี่ดิ โอ๊ยโอ๊ยอ่ะ ตาย เปิดซาวดีกว่าเนอะ เอาไว้ตาย อ๋อ ตาย เอาเฮ้ย โดนดอกเดียว ตายเลย โอเค ผมไม่ไหวแล้ว ต้องไปเปิดห้องลับให้ได้ละ ชื่อรหัสทำ ถ้าใครมาเล่นแบบนี้ทำตามผมเลยนะครับ รหัส รหัสสองสามสองสามแล้วกด enter นะครับ แล้วก็จะเข้ามาในห้องลับนี้ได้นะครับ นี่ ห้องลับสุดแอปแป๊ก นี่ ไม้นี่ด้วย ไม้นี่ เฮ้ย ทำไมนายเสื้อเหมือนเราเลย นายซื้อเสื้อเลยเหรอ เท่อะดิ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ ไม่เอา ไม่เอาเนี่ย มันไม่ใช่เสื้อผม เออฮะ ครับ ต้องเตย นี่นะครับ มันจะมีบั๊กอย่างหนึ่งนะครับ สามารถที่จะโดดเข้าหน้าต่างไปได้ อ้าว อันนี้มันเปิดได้อยู่หรือเปล่า แล้วก็มีอีกบั๊กนึงนะ เปิดประตูได้ รอแป๊บนะครับ นี่มันเปิดประตูได้ นี่ เราเข้าตรงนี้ได้ นี่นะครับ น่าจะเปิดประตูได้นะตรงนี้ เปิดไม่ได้ เฮ้ย เปิดได้ โอ้ย เฮ้ย ดีมากเลยครับ สุดยอดมาก เข้ามาในนี้ น่าจะไม่มี เอ้ย อะไร ทำไมมันเป็นรอยแบบนั้นนะ เอ้ย หัวติด เปิด เปิด โอเค แล้วมันก็ ในแบบนี้ยังมีแบบสามารถที่กินแอปเปิลได้ด้วยครับ โอ้ย แบตเหลือสิบ โอ้ เอิ่ม โอ้ hello guys โอ้ย เออผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องเปิดไฟฉายด้วย มองไม่เห็น โอ้ย ทำไมเรามืดตัวเรามืดไปหมดเลย โอเคครับ เดี๋ยว ไป อืม ไม่ใช่ เดี๋ยวหาไม่เจอ โห อ่องน้อย ไว้เบอร์นะครับเนี่ย อีบ้าแบตจะหมด เดี๋ยว ต้องตายก่อน แต่งตัวยังไง นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะสามารถโดดขึ้นมาบนนี้หลังจากนั้นเราก็จะมี เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมันจะน่าจะทำได้อยู่มันมันจะโดดแล้วมันจะมีแอปเปิลตกลงมา ช่างเถอะ เราต้องกลับไปแล้ว อุ๊ยลืมมันกลับทางไหนอ่ะ คนสร้างแมปลืมเอง ถึงเวลาแล้วที่ต้องบิน เดี๋ยวนะ มันผมต้องตายก่อน เอ้ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าปีศาจที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ทุกท่านกันด้วย บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยล่ะ จะได้มี Robux มาใช้จ่าย